สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมารีวิวรถกระบะนะคะ สี่ ประตู Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ เลย คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะ คุณลูกค้าขานะ ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะคะ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าท่านเลยนะคะ ไปรับชมรับฟังออปชั่นกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะเป็นสีแท้เดิมบางจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าขานะคันนี้นะคะไมล์วิ่งเพียง สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้านี่แบบโอ้โหดีไซน์ของเขานี่สวยมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นดีดีไซน์แบบว่าโฉม สองพันยี่สิบ นะคะ คือโฉมปัจจุบันคือไฟหน้าเนี่ยหล่อดุมากนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สองอันเลยนะคะ คุณพี่ขาดูกระจังหน้าโครเมียมนะคะดุมากๆนะคะคันนี้ โอ้โห โดนใจวัยรุ่นไทยเลยใช่ไหมล่ะคะคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ แล้วก็ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าคันนี้คือแต่งมาให้แล้วนะคะ ดูนะคะ ความสวยความ หล่อเท่ของรถคันนี้นะคะ สวยมากๆจริงๆนะคันนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ Highlander ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ด้านในบอกเลยนะคะว่าสวยงามสุดๆเลยนะคะคุณพี่ขา เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ ออปชั่น กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะคันนี้ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันแบบโอ้โห ครบครันมากๆเลยทันสมัยสุดๆนะคะคันนี้นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถ control ทุกอย่างได้เลยที่พวงมาลัยนะคะคันนี้เป็นจอสกรีนจอสัมผัสนะคะ คุณลูกค้าขาเครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth คือใช้ได้หมดเลยคุณพี่ขานะ สวยๆเลยคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้นะคะจะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะคุณลูกค้าขาเบาะนะคะ สวยมากๆนะคะ เบาะดีไซน์ออกมาแบบสวยมากๆเลยคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะคันนี้ สวยจริงๆนะคะ เพดานนะคะ หลังคาเพดานนะคะ ไม่มีสัญลักษณ์ยันอักขระใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยงามนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปชมห้องผู้โดยสารกันค่ะ นะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ บอกเลยนะคะ ว่ากว้างขวางแน่นอนนะคะสี่ประตูคันนี้นะคะ มีแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วที่เสียบ สาย ยู เอส บี นะคะ ที่ชาร์จแบตด้านหลังด้วยนะคะ คุณพี่ขา มีที่วางแก้วนะคะ อย่างนี้เลยคุณพี่ดูสวยๆเลยนะคะคันนี้ อืม นะคะ สวยจริงๆนะคะคันนี้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ไมล์วิ่งเพียง สองหมื่น โล แม็กไลเนอร์นะคะ ค่อนข้างใหม่เลยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยทีเดียวนะคะแม็กไลเนอร์นะสวยจริงๆนะคะคันนี้เนียนกริบทุกองศานะคะ ดูเลยนะคะ ไฟท้าย Isuzu โฉมใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายสามช่องนะคะ สวยๆเลยคุณพี่ขาคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ แล้วจะมีกล้องถอยหลังให้นะคะคันนี้จะเป็นกล้องถอยหลังนะคะคุณพี่ขา สวยจริงๆนะคะคันนี้ มองมุมไหนก็สวยนะคะ มองมุมไหนก็สวยนะคะ ความเดิมความเนียบนะคะ ดูนะคะ สีเนียนๆเลยนะคะคันนี้ไม่เคยชนนะคะ อุบัติเหตุไม่เคยมีเลยพลิกคว่ำก็ไม่เคยมีนะคะ เอาทุกอย่างเช็คศูนย์ได้เลยนะคะคุณพี่ขา เอาเลขเครื่องนี้เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ว่ารถไม่เคยมีการเคลมมาอย่างแน่นอนค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากเข้ามาทดลองขับรถคันนี้นะคะ มาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มาแล้วบอกได้เลยนะคะ ว่าติดต่อเซลล์ชื่อเอมมี่นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่ไลน์ก็ได้เนาะหรือฟังไม่ทันนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ จะมีเบอร์เอมมี่ไลน์เอมมี่นะคะ วันนี้มีประโยชน์นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ